ทำไมมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะต้องมีหอภาพยนตร์อีสาน ผมอยากจะเห็น ภาพเคลื่อนไหวหรือ Presentation หรือหนังของคนมหาลัยขอนแก่นคนแรก คำถามที่หลายๆคนถามในปัจจุบันนี้ก็คือว่า ทำไมมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะต้องมีหอภาพยนตร์อีสาน ผมก็คงจะตอบในฐานะส่วนตัวเป็นเบื้องต้นนะครับโดยความเชื่อส่วนตัวในฐานะที่เป็นคนทำงานศิลปะ ก็เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีศิลปะอยู่ในหัวใจ โดยภาพรวมของศิลปะมันก็จะมีอยู่หลายแขนงนะครับ บางคนอาจจะชอบจิตรกรรมบางคนอาจจะชอบประติมากรรมบางคนอาจจะชอบร้องนำทำเพลงบางคนอาจจะชอบอะไรก็แล้วแต่ แต่งานศิลปะอันหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีผู้ชอบมีผู้บริโภคจำนวนไม่น้อย ก็คือภาพยนตร์ โดยความจริงของการสร้างภาพยนตร์แล้วเนี่ยโดยวัตถุประสงค์แม้ว่ามันจะเป็นแต่เพียงการบันทึก นำเสนอในแง่มุมของการ บันเทิงอย่างเดียว นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยภาพยนตร์เนี่ย มันได้แฝงไว้ ในเรื่องราวต่างๆมากมาย โดยเฉพาะมันคือการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามา บันทึกเรื่องราวทาง ภาพยนตร์จึงถือว่าเป็นการบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์อันสำคัญอันหนึ่งของชาติของกลุ่มคนทั่วๆไป จากการได้มีโอกาสไปดูงานหอภาพยนตร์ในที่ต่างๆทำให้มีแรงบันดาลใจว่า ประเทศที่เขามีการพัฒนาในระดับสูงเนี่ย นอกจากจะมีพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นที่เก็บงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงแล้ว สิ่งหนึ่งที่ประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะต้องมีก็คือหอภาพยนตร์ มีหลายประเทศที่มีหอภาพยนตร์ซึ่งเป็นหอภาพยนตร์แห่งชาติอย่างที่สยามประเทศของเรา แล้วก็มีหลายๆประเทศที่เขามีหอภาพยนตร์ท้องถิ่น การมีหอภาพยนตร์ท้องถิ่นมันเป็นการแสดงให้เห็นว่า คนเหล่านั้นเนี่ยเขามีสุนทรียภาพ เพราะฉะนั้นผมก็ยังมีความเชื่อว่าชาวมหาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นคนอีสาน เป็นกลุ่มคนที่มีสุนทรียภาพในหัวใจ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีหอภาพยนตร์ในภาคอีสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นขุมปัญญาของศิลปะวัฒนธรรมมันน่าจะแสดงถึงความคิดความอ่านของผู้คนที่อยู่ในมหาลัยขอนแก่นได้เป็นอย่างดี นัยยะของคำว่าหอภาพยนตร์อีสานเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องบันเทิงอย่างเดียว แต่ยังไงก็ตามภาพยนตร์ที่เป็นความบันเทิงก็ยังแฝงถึงความเชื่อ วิถีชีวิตของผู้คนที่เราสามารถศึกษาผ่านด้วยตัวเนื้อของภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นการที่เราเก็บภาพยนตร์นั่นก็คือการเก็บประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาประวัติศาสตร์โดยผ่านภาพยนตร์ แต่โดยความสำคัญของหอภาพยนตร์อีสานมหาลัยขอนแก่นเนี่ยเราไม่ได้เพียงมุ่งเน้นเก็บภาพยนตร์ที่เป็นฟิล์มอย่างเดียว เรายังมีจุดประสงค์เพื่อที่จะรวบรวมภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ CD หรือ DVD หรือภาพอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บประวัติศาสตร์เหล่านั้น ประเด็นสำคัญที่จะต่อโยงจากหอภาพยนตร์อีสานก็คือ เราอยากจะมีหอภาพยนตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือหอสื่อแห่งมหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็หมายความว่า ผมอยากจะเห็น ภาพเคลื่อนไหวหรือ Presentation หรือหนังของคนมหาลัยขอนแก่นคนแรก เรื่องแรกอยู่ที่ไหนมีใครตอบได้ไหมครับ ผมอยากจะเห็นพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงเสด็จและราชวงศ์ต่างๆ เสด็จครั้งแล้วครั้งเล่าในมหาลัยขอนแก่นอันทรงเกียรติของเราถามว่าภาพเหล่านั้นอยู่ไหน หลายคนอาจจะบอกว่าอยู่หอจดหมายเหตุ แต่มันไม่ได้ถูกนำมาสร้างมาตัดต่อใหม่ เพื่อให้มันดูกระชับชัดเจน ผมอยากจะเห็น Presentation ของคณะต่างๆ ที่เกิดขึ้นหนังในคณะต่างๆ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคณะต่างๆ ในมหาลัยขอนแก่น ในสถาบันต่างๆ ในองค์กรต่างๆ ในมหาลัยขอนแก่น ที่มันเป็นภาพของการเคลื่อนไหว สิ่งต่างๆ เหล่านี้ถามว่ามันมีความสำคัญไหม อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่า สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันคือการบันทึกวิถีชีวิต บันทึกความคิด บันทึกความอ่าน บันทึกการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในโลกของมหาลัยขอนแก่นของเรา เพราะฉะนั้นโดยความหมายของหอภาพยนตร์อีสานเนี่ยมันหมายถึง2ก้อนด้วยกันนะครับ ก้อนแรกก็คือการเก็บรวบรวมภาพยนตร์ซึ่งเป็นความบันเทิง เราสามารถรับรู้ได้ว่าหนังเรื่องแรกในอีสานคืออะไรโรงหนังใคร ผู้กำกับคนแรกของอีสานเป็นใคร ผู้กำกับที่มีชื่อเสียงดาราที่มีชื่อเสียงเต็มไปหมดในอีสาน เมื่อเราถูกนำเสนอเนื้อหาสาระดีๆ เหล่านี้มันก็สร้างความภูมิใจของคนท้องถิ่นของคนอีสานอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนที่2หรือก้อนที่2ก็คือการบันทึกเรื่องราว ที่น่าจดจำของการเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่มีการก่อร่างสร้างกันขึ้น นะครับ จากตั้งแต่ที่มีภาพต่างๆเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยจนปัจจุบันเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง มันก็เสมือนการบันทึกเรื่องราวโดยผ่านสื่อ นะครับ เพราะฉะนั้นผมยังมีความ มั่นใจนะครับว่าถ้ามหาลัยขอนแก่นเนี่ย เรามีหอภาพยนตร์อีสานหอภาพยนตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมันก็เป็นการ สำนึกรู้บุญคุณของคนที่เขาก่อร่างสร้างมหาวิทยาลัยก่อร่างสร้างภาคอีสานเพราะฉะนั้นนอกจากจะดูจากความบันเทิงอย่างเดียวแล้วหอภาพยนตร์อีสานหอภาพยนตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือพิพิธภัณฑ์สื่อเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยขอนแก่นถามว่าณเวลานี้ถึงไหนแล้วยังไงต้องเรียนพี่น้องชาวมหาลัยทุกท่านได้ทราบนะครับว่า จากดำริของผู้บริหารมหาลัยชุดนี้นะครับท่านก็เห็นความสำคัญ เพราะมหาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขเพราะฉะนั้นหน้าที่ของมหาลัยก็คือเติมเต็มส่วนต่างๆที่คนมข.อยากรับรู้อยากเสพนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีศิลปะทัศนศิลป์แม้แต่ลิเกหมอลำต่างๆเนี่ย ใครชอบอะไรใครชอบแจ๊สก็จัดแจ๊สเราจะเห็นว่ากิจกรรมต่างๆทางด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเกิดขึ้นในมหาลัยขอนแก่นแห่งความสุขแห่งนี้เสมอ เพราะฉะนั้นงานศิลปะอีกประเภทหนึ่งซึ่งเรากำลังทำอยู่ตรงนี้ก็คือการฉายภาพยนตร์ย้อนยุคภาพยนตร์อีสานที่มีคุณค่าจากการคัดกรองเพื่อที่อย่างน้อยให้คนอีสานมีสำนึกร่วมในการเป็นคนท้องถิ่น สำนึกร่วมในการรักชาติประเทศของตนเองเพราะฉะนั้นในทุกวันนี้เราก็เริ่ม โครงการนี้มาแล้ว1ปีปีนี้กำลังเข้าสู่ปีที่2ถามว่าณเวลานี้สถานการณ์เป็นยังไงเรามีหอ เรายังไม่มีสถานที่ที่ถูกเรียกว่าหอภาพยนตร์โดยสมบูรณ์นะครับแต่ในอนาคตกำลังวางผังวางแผนไว้อยู่ว่ามหาลัยขอนแก่นจะมีโรงหนังเล็กๆเพื่อที่ให้คนมหาลัยขอนแก่นมาเลือกมาช็อปดูว่าหนังที่เขาอยากจะดูในเรื่องความบันเทิงเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องชาติพันธุ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ได้นั่งดูแล้วก็มีความสุขกับการได้เสพสิ่งที่เป็นศิลปะที่เขาได้เลือกกรองของเขาเอง นะครับตอนนี้เรามีหนังอยู่กว่า100เรื่องซึ่งเป็นหนังอีสานนะครับเป็นหนังที่มีคุณค่าแล้วก็ได้จัดฉายทุกเดือนนะครับสัปดาห์ละ1ครั้งบริเวณ โรงอาหารหรือหอโรงอาหารเดิมหรือคอมเพล็กซ์นะครับซึ่งหลายๆคนก็ทราบแม้ว่าเราไม่มีเจตนาที่อยากให้คนเป็นร้อยเป็นพันมาแห่มาดูซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าจริตของแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันอย่างน้อยคนที่อยากจะเสพความย้อนยุคทวินหาอดีตก็ได้เข้ามาเรียนรู้เสพความสุขจากหอภาพยนตร์จากงานศิลปะ นั่นคือการรวบรวมนะครับ ตอนนี้เรามีเครื่องฉายหลายเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหนัง16มีหนัง16มีหนัง35และในอนาคตอยากเห็นอะไรของหอภาพยนตร์อีสานนะครับ ตอนนี้เรามีโครงการที่จะทำโรงหนังอย่างที่เรียนให้ทราบเป็นตอนต้นโรงหนังซึ่งคนในมหาลัยขอนแก่นเข้ามาฟรีนะครับมากดดูว่าเราอยากจะดูหนังประเภทไหนเป็นเรื่องของสารคดีเป็นเรื่องของพระราชกรณียกิจเป็นบันเทิงต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของการย้อนยุคแม้แต่ ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงก็หมายความว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะเห็น Presentation ของคณะตัวเองเก่าๆต่างๆก็จะมาถูกรวมไว้ที่นี่อยากดูอะไรก็ได้ดู ในหอภาพยนตร์ของเรานะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็อยากจะสรุปให้กับพี่น้องชาวมหาลัยขอนแก่นได้รับทราบนะครับว่าการมีหอภาพยนตร์อีสานเนี่ยนอกจากมันจะ รับรู้เสพงานศิลปะเพื่อความบันเทิงแล้วมันก็คือการบันทึกประวัติศาสตร์บันทึกความทรงจำที่ดีๆนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการมีหอภาพยนตร์ท้องถิ่น ผมเชื่อว่าใน อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมหาลัยขอนแก่นเป็นมหาลัยแรกที่เริ่มคิดมันแสดงถึงศักยภาพของคนมหาลัยขอนแก่นแสดงถึงสุนทรียภาพแสดงถึงความศิวิไลซ์ของคนมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองครับ